มือพี่แค่นี้แค่นี้ได้ไหม เวลาพวกผมไปผมไม่เคยไปยุ่งกับพวกพี่เลยนะ
ผมรับผ่านแอปพี่ผมรับผ่านแอป
ไม่มีใครเคยไปกด ก็นั่นแหละพี่รถเราก็เราก็แย่กันอยู่ก็รู้อยู่
ไม่แล้วแล้วรถป้ายดำนี่เพียบเลยนี่พี่วิ่งทั้งแอปทั้งแกร็บทั้งโบเนี่ยแล้วเนี่ยผมวิ่งผ่านแอปเนี่ยผมไม่ได้มาเปิดไฟว่างมาวิ่ง
แล้วจะให้ผมไปทำไงอ่ะผมไปไล่จับเขาทุกคันอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วพี่พอเห็นผมเป็นป้ายเหลืองพี่จอด
ไม่ผมขอความร่วมมือกับพี่เฉย
อืม คือสรุปพรุ่งตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปถ้าผมมานี่ครับผมห้ามรับเลย สรุปว่าพี่คุมอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ๆผมไม่ได้คุมผมขอความร่วมมือพี่ได้ไหม
อ่า แล้วผมจะกลับตอนนี้ไงผมรับลูกแล้วผมก็หาค่าแก๊สกลับบ้านผมวิ่งมาผมก็เดี๋ยวผมก็ติดกระเป๋ากลับแล้ว พี่คิดว่าผมจะมานอนนี่เหรอ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปส่งลูกค้าก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่กลับมาคุยกับผมใหม่แล้วกันได้ไหม
ผมจะกลับมาคุยให้เสียเวลาทำไมอ่ะพี่
อ้าว
พี่คิดว่าผมจะกลับมาคุยให้เสียเวลาทำไมผมมาทำหากินพี่
ผมก็ทำมาหากินเหมือนกัน
แล้วลูกค้าพี่เยอะแยะเนี่ยเมื่อกี้โบกผมอยู่ตรงเนี้ยพี่เดินไปดูดิ
แต่พี่จะให้ผมถอยหลังไปเอายังไง
ตรงมุมเนี่ยตรงเนี้ยผู้หญิงเสื้อขาวกับผู้ชายหนึ่งคนเนี่ย
เดี๋ยวพี่ลองคุยกับเขาหน่อยเขา ไม่เข้าใจเนี่ย
อ่าทหารขอไข่สี่ห้าหก เอาว่ามาพี่ระบุความผิดผมมา เอามาสองคนแล้ว
เอาว่าไงลูกพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วพี่รับแขกยังไงอะไรยังไงเลย
รับผ่านแอปพี่ เนี่ยลูกค้ารอเป็นชั่วโมงแล้วจะเดินทาง เออพี่มาโบกมาอะไรไม่ให้ผมไปไม่ลูกค้าไป
เอาสมาชิกนะ
อ่า อืมยังไงต่อพี่
เอางี้พี่ให้เกียรติรถแท็กซี่ในพัทยาหน่อยนะ
อ่า
พี่มาวิ่งรับแก๊บรับเอฟรับโบรับอะไรหากินในพัทยาหรือจ๊ะ
อืม ห้ามไม่ให้หากินใช่ไหมเอาแจ้งชื่อพี่มาหน่อยพี่
นะให้เกียรติ โอ้ยผมอยู่นี่พี่ไม่ต้องไปนั่นเลย
อ่าพี่คุมอยู่ที่นี่ใช่ไหม
เอาไป อะไรนะ
พี่คุมอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ผมอยู่ที่นี่แหละหากินอยู่ในพัทยาเลย
ห้ามใครมารับเลยใช่ไหม
มันรับก็ให้มันถูกที่ให้มันถูกที่ถูกทางไม่ใช่มาวิ่งมาหาถ้าพี่อยากหากินที่นี่เอารถ
เจ้าของห้างเลยใช่ไหม
พัทยาวิ่งเลย เข้าใจไหม
แล้วรถป้ายดำในพัทยาพี่จัดการไง
เอาพี่จอดเลยจอดข้างหน้าเราคุยมากเลยจอดเลย
ผมจะจอดยังไง
เอาจอดเลยจอดเลย
ผมจะจอดทำไมล่ะพวกพี่เยอะอ่ะ
เอาถ่ายรูปไป
อ่า
Habe ich, aber es haben gesagt, kein nearby.
อ่า
Und dann habe ich halt das
คือมารับคนไม่ได้ใช่ไหมลูกค้าเรียกผ่านแอปไม่ได้ใช่ไหม เออ
เอาละครับวันนี้
Die machen hier irgend...
ก็ไปรับสิ ไปรับสิพี่เอาเดินมาคุยวินมอเตอร์ไซค์เดินมาคุยวินมอเตอร์ไซค์เดินมาคุยเอา
นะครับเนี่ย
Wie bitte?
นะครับ
เอาเดินมาคุยวินมอเตอร์ไซค์
ตารอๆนะ ครับทะเบียนเนี่ย
Hab ich, aber er hat
อืม
โอเคโอเคครับ
gecancelt, aber ich bin mit den gleichen.
ฮะ
Ich bin gerade mit den gleichen.
อ่ะพี่เดี๋ยวเขาไปแล้วเขารู้กันแล้วป้าป้า อ่าโอ เค
Ja, er, und das sind hier
เอาพี่มาคุยพี่วินมอเตอร์ไซค์มาคุยเมื่อกี้อยากคุยมาคุย
Das sind hier
มา
scheiß äh, Taxis, die hier
จะไปวิ่งกรุงเทพใช่ไหมก็มาคุยมา
dass er, dass er mich nicht abholen kann, weil, äh, weil das und das, weil die Taxis, die hier bei der Center sind, kriegen dann kein Geld und sowas.
ไอ้ ดิผมรับผ่านแอปก็ไม่ได้อ่ะ เดินไปบอกขนส่งเลย
Ich nicht, ich weiß nicht.
ไปไปบอกนายกเลยว่าห้ามเปิดแอปให้ใช้บริการ นะไปปิดแอปไปปิดโบนู่น
นะครับนี่นี่แท็กซี่ก ทมมาวิ่งมาถกมา
Ich weiß nicht, was das ist, aber er hat gesagt, er, er bringt mich.
เถียงนะครับ อ่าถกเถียงเนี่ยเนี่ย
ก็ให้เกียรติผมรับตรงโน้นนู่นไม่ใช่มารับตรงนี้ผมมารับตรงนี้ปะล่ะ
เนี่ยโอเคนะครับ
Ich weiß, ich
อ่า
รับตรงไหนคุณรับตรงนี้
weiß die auch nicht.
คุณรับ
ข้างหน้าไม่มีบัตรนะครับ
เออ เออแม่ของคุณล่ะแม่แม่ตรวจสอบแต่คนอื่นนะคนด
โอเคพี่ โอเคโอเคีพี่โอเค
Nicht ganz verstehen, Papa.
มีแต่คนดีนะพวกมึงเนี่ยตรวจสอบแต่คนอื่นนะ
ครับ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 
นะ
เอาพี่ยังไงอ่ะ
คนดีกันทุกคนนะดูแต่ละคนนะคนดีกันหมดเลย มายังไงหรอก เออพูดเพราะตายแล้วมาดักหน้าดักหลังคนอื่นนะ
ดักหน้าดักหลัง
เออ
ตอนนี้ก็มีทั้ง มอเตอร์ไซค์หลายคน